แม้ว่าสมุนไพรจะถูกมองว่าเป็นทางเลือกสุขภาพจากธรรมชาติ แต่การต้มสมุนไพรทานเองโดยที่ไม่มีความรู้ที่ถูกต้อง อาจจะนำไปสู่อันตรายต่อสุขภาพมากกว่าที่คิด ทั้งจากปริมาณที่ไม่เหมาะสม กระบวนการเตรียมที่ไม่สะอาด หรือการเลือกสมุนไพรที่ไม่ปลอดภัย เช่น สมุนไพรบางชนิดอย่างรางจืด หากใช้เกินขนาดอาจจะทำให้ร่างกายเสียสมดุล นอกจากนี้สมุนไพรที่เก็บเองหรือซื้อมาจากแหล่งที่ไม่ได้รับมาตรฐาน อาจจะปนเปื้อนสารเคมีหรือเชื้อราที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ แพทย์แผนไทยแนะนำว่าการใช้สมุนไพรควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและลดความเสี่ยงต่อผลข้างเคียง ควรเลือกสมุนไพรจากแหล่งที่ได้รับมาตรฐานและผ่านการรับรอง เช่น อย.พร้อมทั้งเตรียมสมุนไพรให้ถูกวิธี โดยใช้น้ำสะอาดและภาชนะที่ปลอดภัย เช่นหม้อดินหรือหม้อสแตนเลส การดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรจะได้ผลดีและปลอดภัย หากใช้ถูกต้องและระมัดระวัง